สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยสุภูสุคนครับ มื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาอยู่พี่ละครับ บ้านเกิดถิ่นกำเนิดบอย ทีซีส่องโลก คือ บอย ทีซีก็หัวก็เคยมาครั้งแรกคือกันครับ บ้านเจ้าของแท้ๆเด้พี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่ที่ศิริเสนีฟาร์มควายไทยครับ ก็สุดยอดฟาร์มควายงามควายยักษ์ควายใหญ่อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยจัดเก็บพันธุกรรมดีๆหลายตัวครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากน้องแอนฟิลครับผมน้องแอนฟิลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม แอนฟิวควายไทยนะครับ
ครับสำหรับ
ที่ รู้จักนะครับ
ครับผม
วันนี้สิมาแนะนำครับ แม่พันธุ์ครับกับลูกๆครับ
ครับผม
แม่เป็นแม่บุญดีครับ เป็นลูกของเงินอุทัยครับผม ส่วนลูกเป็นมีบุญครับ
อืม
เป็นลูกของเจ้าไม้ครับ เป็นลูกสาวเจ้าไม้ครับสิบเจ็ดเดือน กับลูกสาวบิ๊กบอสเออลูกชายบิ๊กบอสครับ
น้อยๆเป็นลูกชายบิ๊กบอส
ครับ
โอ้โพดอีหลีเด้อพูดนะ
ยี่สิบวันครับผม
พี่น้องเบิ้ง นี่แหละครับผลงานบิ๊กบอสตัวเป็นๆพิกัดฟาร์มยังอยู่ตรงไหนเกาะน้องแอนฟิล
อยู่อ่างเก็บน้ำ ห้วยนาครับผมสามแยกวังชมพูครับ
สามแยกบางชมพู
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อำเภอเมืองนี่บ่
แม่นครับคืออำเภอเมืองครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ควายยักษ์ควายใหญ่ของเจแจงครับ แม่นี่เพิ่นอายุหลายปานใดครับนี่
ห้าปีครับผม
ห้าปีเนาะ
ครับ
ลูกตัวที่สองเนี่ยเนาะ
แม่นครับลูกสองโตครับ
อ๋อลูกตัวที่สองครับกับประมาณอยู่นี่ครับเล่าๆห้าปี อู้แต่ใหญ่คักเด้อตัวนี้ ซื้อแม่อย่างก่อครับ
แม่บุญดีครับ
แม่บุญดี
ครับผม
โอ้ตัวนี้
ลูกสาวเงินอุทัยครับ
ตัวนี้ก็คือเจแจงน้ำเขาเนาะ
แมนครับจากบิ๊กพี่หญิงบิ๊กผู้ฟาร์มครับผม
จากพี่หญิงบิ๊กภูฟาร์ม เดี๋ยวลูกโตลูกของบิ๊กบอสนี่อายุจากจากเดือนครับ ฮอดเดือนไป
ยังก็ไป ยี่สิบมือครับผม
มันก็ได้ยี่สิบมื้อ
ครับผม
พาดมาดีครับลูกบิ๊กบอส นี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดถามหาผลงานบิ๊กบอสหลายๆบิ๊กบอสก็ถือว่าเป็นสุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่ได้แกรนด์แชมป์เยอะมากๆแล้วก็ ผลงานใจลูกดีครับ เขาเห็นผลงานหลายต่อหลายตัวครับผม ก็ถือว่าใจลูกดีเลย บัดนี้ลูกสาวเจ้าไม้นี่ มีผลงานการเดินสนามไปครับนี่
ไป สามสนามครับสองถ้วยรางวัลครับได้แชมป์หนึ่งสนามครับผม
ปะโถ ได้แชมป์หนึ่งสนาม
ไปสนามตั้งแต่อายุสิบเอ็ดเดือนครับผม
ครับผม โอ้เดินเดินสนามประกวดตั้งแต่อายุสิบเอ็ดเดือนเลย
ครับผมก็ไปครั้งแรกก็ได้แชมป์อยู่ที่สุรินทร์ครับผม
ครับผม
อันนี้กำลังเตรียมตัวไปงานร้อยเอ็ดครับ
โอ้เต็มตัวไปงานร้อยเอ็ด <laughs> โอ้รูปร่างเนี่ย
จัดทั้งขางกันเลย
เลี้ยงดีกี่หลีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ้งไหม
ถอยหลังมาอีก
พูดนะ เบิ้งรูปร่างสวดทรงองค์เอว โอ้อ่อนซ่อนควายเจ๊แจงพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นก็ใหญ่พ่อเพิ่นก็ยักษ์ ก็เลยมาได้ ใหญ่ยักษ์บวกงามไปเลยครับตัวนี้
ดึงขาอีก
โอ้ก็คือน้องแอนฟิลนี่ก็ดูแล สายประกวดให้เจ๊แจงเลย
ใช่ครับผม
เออเลี้ยงควายมาจังไดเลี้ยงได้ งามคัก สำหรับแม่นี่ก็ มีแผนสิผสมไปครับนี่
คิงคองครับผมตั้งใจว่าจะเอาไปใส่คิงคอง้ของพี่ต่อครับผม
โอ สิใส่คิงคองเลยบัดนี้
ครับผม
หลังจากที่เฮาได้งามแล้ว บัดนี้สิใส่ยักษ์ใหญ่เลย
เนี่ย ครับใส่ยักษ์ครับ
<laughs> เบิ่งดูยักษ์พ่อกับยักษ์สิเป็นทรงใด คิงคองก็สูงสูงอัศจรรย์เด้อ
ครับผม
เกือบสี่ร้อยเก้าสิบล่ะท้ายเพิ่นน่ะคิงคองอ่ะ อนาคตนี่ร้อยเก้าสิบแท้ล่ะครับเจ้าคิงคอง
แม่นี่ก็ร้อย ห้าสิบหก บวกครับผม
พูดนะ สูงร้อยห้าสิบหกใหญ่หนาเลิกแล้วบัดนี้ ช่วงลำตัวนี่มัน มันสิขยายออกด้านข้างแม่นหลายก็เลย เบิ่งทรงแบบว่าตัวใหญ่คักเด้อ พูดนะ ร้อยห้าสิบกว่าครับ นี่ครับสำหรับชุดแรกชุดที่หนึ่งครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปกันครับ มาครับน้องแอนฟิวครับชุดต่อมาครับผม
ชุดต่อมาเป็นชุด แม่พันธุ์ทรงลูกครับ
แม่พันธุ์ส่งลูก
ตัวนี้จะเป็น แม่เก้าเศรษฐีครับ
เก้าเศรษฐีบ่
เป็นลูกสาวของใบหยกครับ
ปัดโธ ลูกสาวใบหยกเด้อพี่น้อง
ลูกเดินตามเป็นลูกเหินฟ้าภูเขียวครับ
อืม ลูก
หกเดือนครับผม
โอ้แม่ส่งลูกอีหลีเนาะ ควายหกเดือนทายาทเหินฟ้าพูนะ ใหญ่หนาลึกแม่พันธุ์ก็ได้ ใจลูกออกมาก็
ลำตัวยาวดีครับ
ตันจูรูดีขนาด
สายควายงามครับพันธุกรรมควายงามครับ
กระดูกแข้งขาดี ชีออกแนวทรงควายงามเนาะน้องไอฟิวเนาะ ตัวออกเงี้ยวๆครับผม พูนะ เบิ่งเนี่ย บัดนี้คู่เผือกครับ
คู่เผือกเป็น แม่ชมพูกับ ลูกชายเพชรสยามครับ
นี่ครับพี่น้อง
แม่เขาเป็นลูกของแก้วขวนครับพี่แคทคนควายควายอุดร
อืม
ส่วนลูกชายนี่เป็นลูกเพชรสยาม ห้าเดือนครับผม
เนี่ยครับหัวก็เห็นลูกเพชรสยามตัวแรกเด้อที่เป็นเผือกพี่น้อง เบิ้งห้าเดือน โอ้โพดอีหลีเด้อ แม่ทรงลูกอีหลีอะเนาะ
ตัวนี้จะลำตัวยาวครับหนาครับ แข้งขาดีครับ
นี่ครับพี่น้องเบิ้ง
เป็นพ่อพันธุ์เผือกในอนาคตครับผม
เป็นพ่อพันธุ์เผือกยักษ์ใหญ่เลยเนาะอนาคตน่ะ เบิ้งกระดูกโครงสร้างเบิ้ง เนื้อหนังครับผม โอ้คักอีหลีพี่น้อง ควายเจ๊แจงนี่คักอีหลี <laughs> ชุดแม่ลูกนี่ เจ๊แจงนี่ได้ไปแบ่งมาแต่ใส่ครับนี่
แม่เผือกนี่ไปแบ่งมาจากข้างหนองบัวลำพูครับ
อืม แล้วก็มาผสมบ่ครับ
แมนครับเอาไปฝากผสมจริงเพชรสยามมาครับ
อ๋อผสมจริงพร้อม
แมนครับไปเขาโครงการมาครับ
โอ้ ก็เลยได้เผือกตัวดีตัวงามเลยครับ แม่เพิ่นก็ทรงลูกดีพร้อม จุดเด่นควายน้อยตัวนี้แอนฟิลมองตรงไหนครับนี่
กระดูกครับผม กับความยาวครับลำตัวครับ
อืม
หน้าตาล่อครับผม
กระดูกหน้าตารอ นี่เด้อน้องไผ่ มือน้ำ
พ่อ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 
<laughs> นี่เบิ่งไล่คางนี่ โอ้เลี้ยงควายดีครับ แทบสิบ่มีหมองบุบให้เห็นเลย <laughs> เต็มจูรูเลย เนี่ย เป็นไดครับเบื้องไล่คางนี่ โอ้ทายาทเพชรสยามเด้อพี่น้องเด้อ คักอีหลี ก็ถือว่าเป็นอีกฟาร์มหนึ่งที่จัดเก็บแล้วก็นำเข้าพันธุกรรมดีๆแล้วก็ พัฒนาควายงามควายยักษ์ควายใหญ่คู่กับพี่น้องเกษตรกรเฮามาสักระยะหนึ่งแหละครับ ก็น่าสิประมาณ ระยะเวลาสองปีเข้าสามปีนี่บ่น้องไอฟิว
แมนครับผม
ที่พัฒนาควายแต่ว่าจัดเก็บพันธุกรรมดีๆเลยครับ คือเก็บ rare item ละไป เดี๋ยวที่มีผลงานในสนามประกวด จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ก็น่าสิมี ตัวไปประกวดให้พี่น้องเฮาได้ชมเนาะน้องไอฟิวเนาะ
แมนครับผมไป ประมาณสองสามตัวครับผม
สองสามตัวเดี๋ยวรอติดตามครับว่าเป็นตัวใด อันนี้เฮาให้เบิง เบิงของดีครับชุดแม่ทรงลูกแล้วก็ ชุดควายยักษ์ควายใหญ่ครับผม โอ้เชื่องเนาะลูกเพชรสยามก็ได้ เชื่องครับ มื้อนี้ก็ถือว่าให้เบิ่งพ่อเป็นกระไสครับพ่อให้ฮู้จัก เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครับก็อาจจะได้ไปทำความรู้จักกับ เจ้าของฟาร์ม เดี๋ยวรอให้เพิ่น เซตอีหยังพร้อมดีๆพู้นล่ะครับจัง สิได้ให้เบิ่งแบบเต็มระบบเต็มรูปแบบครับผม มื้อนี้ก็ถือว่า มาหยามพ่อให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เบิ่งให้อยากแล้วก็สิจากไปแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครับน้องแอนฟิลเป็นอย่างสูงครับแล้วก็น้องไผ่ครับที่ให้เกียรติพาเฮามาเบิ่งสุดยอดพันธุกรรมครับ กศิลาพี่น้องเข้าไปเพียงส่ำนี้แหละครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ